สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มา ลุยป่าฝึกเรือหนวดขาวกันต่อใน part สุดท้ายนะ part 3นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ wave ของ บอสแล้วนะ wave 20แล้วนะครับ เริ่มต้นมาก็มานะครับ ลูกขาวและ ลูกหนวดขาวตัวหลักนะสองคนนะครับ คือมาโก้และโจสนะครับ เริ่มต้นมาเราก็ใช้ ท่าของ มีฮอกเขียวไปเลยนะครับ ไปนะครับ แล้วก็ มีฮอกม่วงนะครับ เราสุ่มลูกแก้วมาถูกใจเราอย่างมากเลยครับวันนี้ก็ ดีนะครับ ไม่ต้องกดใหม่ โอเคครับ ตรงนี้ช็อตนี้สำคัญนะครับ ต้องกดให้แม่นที่สุดนะครับ ลุย โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ยิงกาออนไปนะครับ ก็คือพยายาม ปิดโจสกับเมาโก้ให้ได้ก่อนที่มันจะตีเรานะครับ แล้วก็พอหนวดขาวจะตีเราครั้งแรก แล้วก็ใช้บีด้ากันไว้นะครับ ช่วงนี้ระหว่างนี้ถ้ามีเนื้อขึ้นมานะ ไม่ว่าคุณจะฮิวเท่าไหร่นะ ก็ พยายามกินเนื้อเอาไว้ก่อน แล้วก็พยายามสะสม damage กับหนวดขาวไปเรื่อยๆนะ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเธอนี่ใช้บีด้ากันเนี่ย เราจะโดนทั้งหมดประมาณ 3,998 ก็ประมาณ 4,000 นะ ตีง่ายๆนะครับ ก็พยายามมีเลือดเกินเอาไว้นะครับ แล้วพอหนวดขาวจะตีครั้งที่2เราใช้ เพโรนากันนะครับ ตรงเพโรนาเนี่ยนะครับก็ ตรงนี้ก็จะโดน 2,000 นะครับปกติหนวดขาวจะตีเต็มที่ 20,000 นะก็ใช้ตัวพวกนี้ป้องกัน damage เราได้นะครับ โอเคตอนนี้ผม คิดว่าผมมีเลือดพอละผมก็พยายามตีแม่นๆเอาไว้ จุดสำคัญก็คือ ห้ามไม่ให้หนวดขาวตีเราในขณะที่หนวดขาวทรุดนะครับ ก็สังเกตที่เลือดนะจุดทรุดของหนวดขาวก็สังเกตตรงปลายหนวดนะปลายหนวด ที่อยู่ด้านซ้ายมือของจอเราครับ ตรงที่ไปแตะกับหลอดเลือดนะตรงนั้นประมาณแถวๆนั้นนะคือตำแหน่งที่หนวดขาวจะทรุดนะครับ ก็พยายามตีไปถึงจุดนั้นแต่อย่าให้ลดมากเกินไปนะครับ แล้วพอหนวดขาวจะตีเราครั้งต่อไป ตรงนี้เราก็ ใช้ท่าของอุซบได้แล้วนะครับ ก็ใช้อุซบกันไปนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวจะวนท่าอามิดาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ พยายามอย่าตีเพลินนะครับอย่าตีเพลินตายได้เลยนะครับ สังเกตดูก็ใกล้ๆถึงจุดแล้วนะ ถึงจุดนี้เราก็ ตีอย่างระมัดระวังนะครับจุดนี้ ใช้อาวิด้ากันเลือดเราเกิน 4,000 อยู่แล้วนะกันได้นะครับ โอเค ที่เหลือเราก็ต้องพยายามปิดภายใน 3 turn ที่มีเนี่ยครับนะ พอดีลูกแก้วออกมาดี ผมก็ รอบนี้ turn นี้ผมจะตีเต็มที่เลย ลูกขาวสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้ท่ามีฮอกม่วงไปเลย มีเวลาอีก2 turn ลูกแก้วม่วงมาแล้วครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยผมจะใช้ ท่าของโดฟลามิงโกได้แล้วนะฮะ โอ้ตื่นเต้นแทน โอเค อ้อเขียวมาครบเลยนะครับ ก็ใช้ท่ามิงโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ
虫けらの顔などいちいち覚えちゃいない。
โอเคก็จบไปนะครับสำหรับป่าฝึกหนวดขาวนะครับ สังเกตดูนะตัวฟรีก็สามารถ ผ่านได้นะครับ ก็ต้องรู้ทริครู้หลักการในการเล่นนะ ก็พยายามค่อยๆเล่นตามไปนะครับ เรื่องลูกแก้วดวงลูกแก้วลูกแก้วเนื้ออะไรเงี้ยต้องมานะ ลูกแก้วตรงต้องมาก็ จะผ่านได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะ ดูแล้วพอเป็นไอเดียในการผ่านป่าฝึกหนวดขาวได้นะสำหรับคนที่ ไม่มีตัวละครบาร์ที่แรงๆนะ ตัว ฟรีหมดก็ลุยผ่านได้นะครับ ก็ ลองผ่านกันดูนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรานะครับ ก็ มีอะไรก็สอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะพยายามมาตอบให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ